ย
ดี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 
บันทึกอยู่นะคะ
แมสนะคะ เราจะไม่วางสเปซสปากันนะคะ
อ่า
เราก็จะไม่เก็บใส่กระเป๋าโดยพลการนะคะ เพราะว่าตรงส่วนสีเขียวนี่สกปรก
อืม
ตรงนี้เป็นหน้านะคะ
อืม
เราก็จะเอาวางบน
อุปกรณ์ที่เราทำขึ้นมา
อุปกรณ์ค่ะ นี้ค่ะ เก็บพับได้
อ่าฮะ โอเค
พับเข้าไปนะคะ
อือฮึ
แล้วก็ม้วนนะคะ
ของค่ะ
คล้องนะคะ เก็บใส่กระเป๋าได้
วาง โอเค
เอ
วางได้
วางได้ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วถ้าเกิดเราจะทำความสะอาดแผ่นพลาสติกนี้ก็ทำได้นะคะ ก็แค่ใช้สเปรย์ แอลกอฮอล์สเปรย์แล้วก็เช็ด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 แผ่นพลาสติกได้เอากลับมาใช้ได้นะคะ ตอนนี้ห้องยากำลังผลิตกันอยู่นะคะ เพื่อลดการ วางแมสแบบกระจายเชื้อ ท่านใดสนใจจะมารับ แผ่นพลาสติกไปทำก็ยินดีนะคะ มาติดต่อได้ที่ ห้องยาชั้นหนึ่งค่ะ พี่แตมเชิญชวนทุกคนวางแมสให้ถูกที่นะคะ
วางแมสอย่างถูกวิธีนะคะ
เอาไปใช้กับที่บ้านได้นะคะ มารับเอาไปให้คนที่บ้านได้ค่ะ ช่วยกันไม่กระจายเชื้อ ขอบคุณค่ะ